เครื่องหมายบนพื้นทางและทางขอบกันดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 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 เมื่อเครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ปฏิบัติควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เครื่องหมายนี้เส้นสีขาวหมายความว่าอย่างไร เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร มาดูผลลัพธ์กันค่ะ แน่ เราได้ สิบ เต็ม สิบเอ็ด นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็น พื้นที่สีขาวกับสีเหลืองนะคะ ก็อันนี้ความหมายของเขานะคะ ก็คือเขตปลอดภัยหรือเกาะสีนะคะ มาดูข้ออื่นกันนะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็มีลักษณะเป็นลูกศรสีขาวนะคะ ตรงไปทางขวามือนะคะ ซึ่งความหมายของเขานะคะ ก็คือขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงนะคะ ห้ามขับขี่ผ่านหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาดนะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็มีลักษณะเหมือนคล้ายๆเส้น ทางม้าลายนะคะ แล้วก็มีขีดเส้นขาวทึบอีกสองเส้นนะคะ ความหมายของเขาก็คือ ให้หยุดจอด ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดนะคะ หรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามผ่านได้ไปก่อนนะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็คือลักษณะเป็นเส้นทึบสีขาวนะคะ ก็คือให้หยุดรถก่อนถึงแนวหยุดทุกครั้งนะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเส้นประสีขาวนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจรหรือสามารถแซงได้นะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็เป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมหันลงนะคะ มีขอบสีขาวนะคะ ก็คือความหมายของเขาก็คือขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นในทางเส้นให้ทางนะคะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็เป็นลักษณะพื้นที่สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีตารางตาข่ายสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็ความหมายก็คือห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทแยงนะคะ ยกเว้นรถที่หยุดรอเพื่อเลี้ยวขวานะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็เป็นลักษณะเป็นเส้นสีขาวประนะคะ ก็คือขับรถให้ช้าลงหากเห็นคนเห็นรถคันอื่นหรือคนเดินเข้าในทางทางขวางหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทางนะคะ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็เป็นลักษณะลูกศรสีขาวตรงไปทางขวานะคะ แล้วก็มีเส้นปะสีขาวนะคะ ความหมายของเขาก็คือขับรถในช่องการจราจรห้ามคล่อมเส้นแต่แซงได้นะคะ เครื่องหมายนี้เส้นสีขาวหมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือเส้นชะลอความเร็วนะคะ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นลักษณะเส้นสีเหลืองทึบนะคะ อยู่ทางซ้ายแล้วก็เป็นเส้นประสีเหลืองนะคะ อยู่ทางขวา ก็คือเส้นทึบห้ามผ่านหรือค่อมเส้นทึบ แต่เส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปฝึกทำหมวดอื่นๆกันต่อเลย